ใจสลายคุณแม่โพสต์ถึงน้องอลิสเน็ตไอดอลในวันที่สูญเสียลูกสาว เปิดโพสต์เศร้าของคุณแม่น้องอลิสอริศราเน็ตไอดอลถึงลูกสาวสุดที่รักในวันที่ไม่อยากให้มาถึง ทำไมถึงจากคุณแม่ไปไวจังเลยลูก กรณีน้องอลิสอริศรากับเดโชเน็ตไอดอลชื่อดังที่ขึ้นชื่อทั้งความน่ารักและเซ็กซี่เสียชีวิตแล้ว เมื่อเวลา สิบสองจุดห้าศูนย์ นาทีของวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพิธีศพจะจัดขึ้นที่วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรี โดยที่ เฟซบุ๊ก ของคุณแม่น้องอลิสพบว่าโพสต์ล่าสุดของคุณแม่ในวันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุข้อความว่า วันนี้ก็มาถึงแล้วทำไมถึงจากคุณแม่ไปไวจังเลยลูกคือฮือ โดยย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าคุณแม่ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมข้อความว่า ขอให้ลูกอย่าจากแม่ไปเลยอยู่นานๆนะคะลูกพร้อมทั้งตอบคำถามคนที่เข้ามาสอบถามว่าน้องเป็นอะไร คุณแม่ก็บอกว่าน้องอาหารติดหลอดลมค่ะรอน้องตื่นหลายเดือนแล้วค่ะ